สวัสดีครับชาวราศีมีน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวง by Boopaya เมื่อจะดูดวงให้กับผู้เกิดในลัคนาราศีมีนและลัคนามีนนะครับ สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอ แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ลายนะครับ ไพ่ใบแรกของตัวคุณได้ไพ่ The Tower นะครับ ไพ่หนึ่งถ้วย ไพ่ Seven of Wands นะครับ เก้าถ้วย ไพ่ Eight of Wands สี่ดาบ ไพ่ Death นะครับ ไพ่ Five of Cups ไพ่ Strength ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ ได้ราชินีถือดาบ อิทธิพลใต้สำรับได้เด็กถือเหรียญ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบหมดทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกของชาวมีนนะครับ ได้ไพ่หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยในที่นี้เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีนะครับ ตัวคุณเองมีโอกาสจะมีความหวังใหม่ๆ มีแนวโน้ม มีทิศทางของความรักความสัมพันธ์ ใครที่โสดเนี่ยมีโอกาสที่จะมีคนเข้าหาคุณนะครับ อาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางมาคนมาจีบมาชอบมารักคุณ มีคนมาเข้าใจนะครับ หรือมีคนมาสานสัมพันธ์กับตัวคุณได้ สามารถที่จะมีการแบบเหมือนความรักความสัมพันธ์นั้นมีการแบบความชื่นมื่นกันมากขึ้น มีความรู้สึกที่ดีต่อกันและกันมากขึ้น มีแนวโน้มมีทิศทางกับความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัว อะไรที่มันเป็นอุปสรรคมันเป็นปัญหาน่ะครับ คุณอาจจะสามารถค่อยๆขจัดแล้วก็เคลียร์มันไปได้ จากไพ่หนึ่งถ้วยแปลว่าการได้รับสิ่งดีๆ แต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะแบบสาหัสสากรรจ์เลย บางคนก็อาจจะเป็นแค่ทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆ อาจจะปรับความเข้าใจและคืนดีกันได้ แต่บางคนอาจจะทะเลาะกันใหญ่โต มีปัญหา มีนั่นมีนี่เข้ามารุมเร้า มันก็อาจจะต้องใช้เวลากับการเคลียร์ปัญหา เคลียร์พลังงาน เคลียร์ energy ของตัวคุณเอง หนึ่งถ้วยหมายถึงการรับพลังงานที่ดีนะครับ จนเต็มล้นนะ แล้วก็ มันล้นเอ่อลงมานะครับ แล้วมันก็จะทำให้เกิดในลักษณะของการเติบโตกันต่อไป มันแปลว่าเหมือนกับคุณได้รับพลังงานที่ดี มันมี energy ที่ทำให้ตัวคุณรู้สึกเหมือนมีความกระชุ่มกระชวยมากขึ้น กับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะลงตัวแล้วก็ปล่อยวางได้มากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางที่อาจจะมีความหยุดนิ่ง ความรู้สึกเหมือนไม่ค่อยมีความรักความสัมพันธ์ที่ไปต่อก็ได้เช่นกัน เพราะสาเหตุอาจจะเป็นในลักษณะของการที่ตัวคุณเองอาจจะเรียกร้องคอมมิตเอ่ยหรือตัวคุณเองอาจจะรู้สึกเดียวดายรู้สึกเหมือนมีความรักความสัมพันธ์ที่ดูหยุดนิ่งไป มันมีไพ่ใบนี้นะครับ Four of Swords เกิดขึ้น Four of Swords เนี่ยเป็นไพ่ที่อาจจะแบบเหมือนเป็นไพ่ที่ดูหยุดนิ่งไพ่ที่เหมือนแบบไม่ค่อยมีการ active ไม่มีการเคลื่อนไหว บางที Line ไปก็ไม่ตอบนะครับ หรือโทรไปก็ไม่รับ หรือบางทีรู้สึกเหมือนรับแต่ก็พูดถามคำตอบคำ มันเป็นอะไรที่รู้สึกหงุดหงิดใจ มันเป็นอะไรที่รู้สึกเหมือนเป็นภาวะของความวิตกกังวลนะครับ ความรักความสัมพันธ์มันดูเงียบ มันดูเหมือนไม่ค่อยไปต่อ มันมีความรู้สึกเหมือนเขาไม่ค่อยอยากจะคุยกับคุณอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันจากไพ่สี่ดาบนะครับ ดังนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกว่าบางทีการที่เขาแสดงพฤติกรรมนะครับ กับการที่แบบไม่รับสายเอ่ยนะครับ หรือว่า Line ไปไม่ตอบนะครับ ถ้าอ่านแต่ไม่ตอบอันนี้มันอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเกิดไม่ไม่เห็นข้อความยังไม่มีการอ่านเลย อันเนี้ยถ้าไม่ถูกบล็อกก็แปลว่าเขาอาจจะยังยุ่งหรือว่าไม่ว่าง แต่ถ้าเกิดเขาอ่านแต่ไม่ตอบอันเนี้ยแปลว่าเขารู้สึกอาจจะไม่โอเคกับคุณแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมี mindset ที่ติดลบกับกันและกันบ้าง ดังนั้นอาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ ความรู้สึกกับกันและกัน บางทีคุณรู้สึกหงุดหงิด คุณรู้สึกเหมือนไม่ได้ดั่งใจ คุณก็อาจจะแบบรัวๆไปเลยนะครับ กับคำถาม หรือพยายามตอบทุกอย่างนะครับ ทั้งโทรนะครับ โทรแบบโทรจิกเลยนะครับ ส่งข้อความตลอดนะครับ เพื่อที่อยากจะให้เขาตอบนะครับ หรืออาจจะต้องการคำตอบใดๆ แบบนั้นเป็นต้น หรือใครที่อยู่ด้วยกัน คุณก็จะซัก คุณก็จะถาม คุณก็จะตื้อคำถามนะครับ อยากได้คำตอบ อยากได้แบบทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกิดความชัดเจน แบบนั้นเป็นต้น แบบเงียบใส่คืออะไรนะ คือไม่ส่งข้อความมาคืออะไร หรือไม่โทรไม่รับเนี่ยหมายความว่าไง อะไรแบบนี้ คุณอาจจะต้องการคำตอบว่าเขาอาจจะมีคนอื่นหรือเปล่า หรือว่าเขาไม่ไม่พอใจไม่ชอบใจอะไรเราหรือเปล่า คุณอาจจะเหมือนมีการตื้อมีการคาดคั้นกันอะประมาณนั้นจากไพ่เจ็ดไม้นะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง เพราะการที่คุณตื้อ การที่คุณต้องการบางสิ่งบางอย่างมากจนเกินไป มีราชินีถือดาบด้วย ราชินีถือดาบเนี่ยบอกไว้ก่อนว่าถ้าเป็นในเรื่องของสำหรับความรักความสัมพันธ์เนี่ยคือมีในด้านดีน้อยแต่ด้านบวกเนี่ยเยอะอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณ เป็นไพ่อีกแบบหนึ่งที่มันไม่ใช่ความรักอันนี้ดีอยู่นะครับราชินีถือดาบแต่ถ้าเกิดความรักขึ้นมาอันนี้ไม่ค่อยดีแล้วเพราะความรักเนี่ยผู้หญิงไม่ควรจับดาบคุณควรจะต้องเป็นไพ่ถ้วยนะครับเป็นไพ่ไม้เท้าอะไรแบบนี้อันนี้มันจะดีหรือทัดหรือไพ่เหรียญอันนี้จะดีแต่ถ้าเกิดมันขึ้นไพ่ดาบเนี่ยแปลว่าอุปสรรคปัญหาแล้วแหละนะครับการที่เป็นราชินีจับดาบเนี่ยเห็นตรงเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีกฎมีระเบียบมีข้อบังคับมีทุกสิ่งทุกอย่างแบบกระดิกไม่ได้จุกจิกไปหมดเลยนะครับอันนี้คือราชินีถือดาบไพ่อาจจะสลับกันอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่ทำพฤติกรรมแบบนี้หรืออาจจะเป็นแฟนของคุณก็ได้ที่ทำพฤติกรรมแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับมันทำให้เกิดความรำคาญใจมันทำให้เกิดลักษณะของปัญหาและอุปสรรคการเกิดช่องว่าง เขายิ่งเงียบนะครับถ้าคุณยิ่งทำเป็นราชินีถือดาบเขาจะยิ่งเงียบกับคุณเขาจะหมางเมินคุณเขาจะไม่แบบไม่สนใจคุณหรือว่าอาจจะดูเหมือนแบบตีตัวออกห่างแบบนั้นเป็นต้นเพราะอะไรครับใครอยู่กับราชินีถือดาบได้อันนี้ถือว่าเก่งมากแล้วเพราะราชินีถือดาบค่อนข้างจุกจิกต้องการที่จะเอาทุกอย่างให้ได้ดังใจเอาแต่อารมณ์เอาแต่ความรู้สึกของตัวเองถึงแม้จะต้องถูกต้องถูกใจถูกศีลธรรมถูกทุกอย่างคือมันจริงนะมันถูกก็จริงแต่บางทีคนอยู่ด้วยอ่ะมันรู้สึกอึดอัดมันรู้สึกเหมือนแบบ ถูก control นะครับมีไพ่ Strength เกิดขึ้นด้วยนะครับมีไพ่ Strength เกิดขึ้นด้วยแปลว่าถูก control ด้วยนะครับถูกควบคุมถูกบังคับหรืออาจจะต้องถูกจุกจิกจู้จี้นะครับคุณต้องตอบคุณต้องบอกสิคุณต้องบอกรักฉันคุณต้องนั่นต้องนี่คือมันแบบคือเรียกร้อง commit ด้วยอะนะครับมันเลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแบบ รำคาญใจอ่ะมันมีความรู้สึกแบบจะอะไรนักหนาล่ะกับความรักเนี่ยเออบอกก็บอกแล้วพูดก็พูดแล้วทำอะไรก็ทำแล้วแต่ก็ยังไม่พอใจอะไรประมาณนี้เขาอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้อันนี้ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมพูดแล้วก็เข้าข้างอีกฝ่ายหนึ่งผมไม่รู้จักคุณแล้วก็ไม่รู้จักเขาผมไม่เข้าข้างใครทั้งนั้นไพ่บอกแบบนี้ก็อ่านตามแบบนี้นะครับดังนั้นผมเคารพกับการตัดสินใจของไพ่เนาะไพ่บอกว่าบางทีมันอาจจะมีปัญหามันอาจจะมีอุปสรรคมันอาจจะมีแนวโน้มของการที่คุณอาจจะกดข่มกับความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกว่าคุณยิ่งทำเขายิ่งตัดเขายิ่งไปเพราะมันอาจจะเกิดปัญหาแล้วก็การทะเลาะเบาะแว้งกันจากไพ่ The Tower เกิดขึ้นไพ่ The Tower เกิดขึ้นแปลว่าบางทีอาจจะมีปากเสียงมีการทะเลาะกันมีความไม่เข้าใจกันมีความไว้ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันเป็นอะไรที่แบบ มันเกิดแผลฉกรรจ์แล้วนะครับที่จะทำให้คนคนหนึ่งที่มีความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบอยู่แล้วด้วยกันแล้วมันรู้สึกเหมือนไม่เป็นความรักแล้วอะดังนั้นเนี่ยคือ The Tower บางทีอาจจะพังด้วยน้ำมือของเรานะครับหรือบางทีอาจจะพังด้วยน้ำมือของเขาก็ได้อยู่ที่ว่าใครเป็นผู้กระทำแต่สุดท้ายเนี่ยมันมีโอกาสนะครับที่จะทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันแล้วก็ทะเลาะกันมีการสะกดข่มกันแบบนี้เป็นต้น The Strength เนี่ยมีอยู่สองทางนะครับ ถ้าคุณเป็นราชินีถือดาบ คุณอาจจะต้องฉะกันพูดในสิ่งทุกอย่างที่ควรที่จะพูดออกมาได้ แต่ถ้าเป็น Strength ในอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ไพ่ไม่ได้ขึ้นเนาะ แต่ไพ่ขึ้นแบบว่าถ้าเกิดคุณเยียวยาจิตใจได้นะครับ คุณอดทน คุณรอคอยได้ คุณประคองไปได้เนี่ยนะครับ จากไพ่ หนึ่งถ้วยเนี่ย เวลาทำใจให้สงบ ทำใจให้นิ่ง ทำใจให้เหมือนแบบต้องปล่อยวางอะทำไม่ได้ก็ต้องทำให้ได้ เพราะอะไร ถ้าคุณทำไม่ได้ทุกอย่างมันก็จบไง The Tower แต่บางคนอาจจะบอกว่าจบก็จบสิ ไม่เห็นแคร์เลย ในเมื่อเขาก็ไม่ได้แบบสนใจเราอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็โอเค คุณรักตัวเองก็ดีแล้ว คุณก็ move on ไป แต่หน้าที่ของผมไม่ได้บอกแบบเขาเรียกว่านักพยากรณ์เขาไม่ท้าให้ใครเลิกกันนะครับ ถึงแม้อยากจะบอกเหมือนกัน แต่มันบอกไม่ได้ มันมีแต่การให้แนะนำเท่านั้นว่าถ้าคุณเลือกทางเดินแบบนี้ คุณจะจบแบบนี้ แต่ถ้าเกิดคุณเลือกทางเดินแบบนี้ คุณก็จะไปต่อได้แบบนี้นะครับ ดังนั้นอยากจะบอกว่าถ้าเกิดคุณใจเย็นๆ คุณพยายามเหมือนแบบอารมณ์อร่วยพูดจากันดีๆ พยายามหาตรงกลาง หากึ่งกลางนะครับ แล้วคุณอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มที่การปรับพลิกสถานการณ์อีกรอบหนึ่งได้ ไพ่ The Strength เนี่ยแปลว่าไพ่ของการสะกดข่มในทางที่ร้าย แต่ในทางที่ดีแปลว่าคุณสามารถพิชิตใจเอาชนะใจกับคู่ครองคนรักได้ให้เขากลับมามีความรักความสุขความหวังกับตัวเราได้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณนะครับปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างลงแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันจะมีโอกาส มันจะมีแนวโน้ม มันจะมีแนวทางให้ตัวคุณน่ะสามารถเคลียร์ปัญหานะครับ ไพ่เดทมา ไพ่เดทแปลว่าการจบสิ้นนะครับ สองใบนี้อยู่ข้างกันแปลว่ามีโอกาสเลิกลากัน ถ้าคุณเป็นราชินีถือดาบ มันจะมีโอกาสของการจบเลิกลาได้สูงมาก แต่ถ้าเกิดไพ่ The Tower แล้วก็ไพ่เดทมารวมกัน ในทางที่ดีแปลว่าการจบตัดจบและเริ่มต้นใหม่ซะ การตัดจบแปลว่าการเคลียร์ปัญหา การค่อยๆเคลียร์กัน ค่อยๆพูด ค่อยๆจากัน โดยการใช้สติกับการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ไพ่ Strength เป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งก็แปลว่าคุณเองนะครับ สามารถมีไหวพริบมีปฏิภาณกับการเอาตัวรอด กับการแก้ไขพลิกสถานการณ์จากร้ายกลายเป็นดีได้ ถ้าคุณปล่อยวาง ถ้าคุณจบทุกสิ่งทุกอย่างลงไป แล้วเริ่มต้นใหม่ซะ บางคนนะครับมาคอมเมนต์หรือมาถามผมว่า อาจารย์คณะเอ่อแบบเขาจะไม่เลิก อาจารย์คุณบูเขาจะไม่เลิกกับหนูเหรอ ถ้าเกิดหนูเลิกจบเลิกนิ่งไปก่อนน่ะ เขาจะไม่เลิกกับเราแล้วไปหาคนอื่นเหรอ อะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนะครับ แต่อยากจะบอกว่าการที่ตัวคุณนิ่งเงียบจบในที่เนี้ยมันไม่ได้แบบจบเลิกนะครับ แต่หมายถึงแบบจ เหตุการณ์ที่มันมีปัญหากันเนี่ยต้องจบมันให้ได้ต้องเคลียร์มันให้ได้ต้องปิดมันให้ได้นะครับเพราะสองใบนี้แปลว่าการจบแล้วถ้าคุณไม่อยากเลิกกับเขาคุณก็ต้องจบปัญหาลงไปถ้าคุณจบปัญหาลงไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางของการเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีเหมือนกันนะครับถามว่าทำไมล่ะมันจะเคลียร์กันได้ยังไงในเมื่อแบบการนิ่งไปขนาดการตื้อกัน อยู่เขายังนิ่งเขายังหายเลยแล้วถ้าเกิดเราปล่อยวางไปเนี่ยมันจะไม่เกิดแบบเขาจะไม่เตลิดไปทางนั้นเลยเหรออะไรแบบนี้นะครับสำหรับบางคนมี third party อยากจะบอกว่ามันมีโอกาสของการที่เขาจะกลับมาแบบปุบปับฉับพลันมาแบบกระทันหันมาแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวก็ได้นะครับบางทีการที่คุณเงียบการที่คุณนิ่งการที่คุณไม่แข็งขืนกับเขาเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกปล่อยวางทำให้เขารู้สึกเหมือนสบายใจทำให้เขารู้สึกไม่กดดันนะครับเพราะราชินีถือดาบคุณทำเป็นราชินีถือดาบอยู่มันทำให้เกิดความกดดันอยู่แล้วถ้าเกิดคุณเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างไปเนี่ยมันจะมีโอกาสที่เขาจะกลับคืนมานะครับไม่ต้องดราม่านะครับใครที่ไม่อยากให้กลับก็จบมันไปเลยนะก็จบไปเลยไม่ต้องไม่ต้องดราม่าแต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการที่อยากให้กลับมาคุณก็แค่ต้องปล่อยวางบางทีคุณกำลังคิดมากวิตกกังวลคุณกำลังต้องการคำตอบคุณต้องการเคลียร์อะไรบางอย่างในจิตใจกับตัวคุณเองนะครับจากไพ่ห้าถ้วยห้าถ้วยคุณกำลังตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกจำแบบเขาเรียกว่าอะไรนะดำดิ่งเนาะกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่ไม่สามารถ move on ได้คุณกำลังเหมือนแบบหันหันไปถึงอดีตนะครับมองไปที่อดีตมองไปที่ในสิ่งต่างๆที่ได้กระทำมาทั้งหมดเลยอยากจะรู้ว่าสิ่งที่มันทำไปทั้งหมดเนี่ยร่วมกันเนี่ยมันคืออะไรนะครับมันคือความรักหรือเปล่าหรือมันเป็นเพียงความเข้าใจผิดของใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้นอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อะไรอาวรณ์กับบางสิ่งบางอย่างที่สูญเสียไปทั้งที่ตามจริงแล้วอะข้างหน้านะครับมันคือความเสียหายของคุณแต่ข้างหลังของคุณมันคือความสุขความสมหวังที่อาจจะเริ่มต้นใหม่ ไพ่หนึ่งถ้วยหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยคือข้างหลังของคุณคือหนึ่งถ้วยเห็นไหมผู้หญิงคนนี้กำลังกอดรัดถ้วยคือความรู้สึกดีๆแล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงาน energy ดีๆนะครับเหลือล้นเลยนะดังนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกว่ามันมีโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์ได้เพียงแต่คุณต้องมองในแง่ในมุมที่ดีขึ้นนะครับสังเกตดูว่าผู้หญิงสองคนนี้มองกันในคนละมุมมองอันนี้กำลังเศร้าอยู่กับอดีตเพราะมองไปหาอดีตแต่ผู้หญิงคนนี้กำลังปล่อยทิ้งอดีตไว้ข้างหลังแล้วมองไปที่อนาคตนะครับมันอยู่ที่ว่าตัวคุณมองไปในทิศทางใดนะครับเป็นการมองในสองรูปแบบเห็นไหมคุณจะตัดสินใจเลือกทางไหนการมองก้มหน้าในอดีตหรือการมองการไกลไปในอนาคตมีไพ่เด็กถือเหรียญด้วยอันนี้ขึ้นราศีพฤษภกันมังกรนะครับเป็นราศี ที่อาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางของการติดต่อการสื่อสารกับตัวคุณได้และมีโอกาสเป็นคนธาตุลมกุมตุลเมถุนได้ด้วยเช่นกันนะครับที่อาจจะมีอิทธิพลต่อตัวคุณค่อนข้างสูงเนาะมองการไกลในระยะยาวโดยการเก็บเล็กผสมน้อยนะครับกับการเรียนรู้การปรับรูปแบบกับความรักความสัมพันธ์ไปทีละเล็กทีละน้อยรอคอยไปทีละย่างไปทีละก้าวนะครับมันอาจจะทำให้ตัวคุณมีเสน่ห์ในการดึงดูดมากขึ้นถ้าคุณปล่อยวางจากไพ่ห้าถ้วยได้คุณจะเยียวยาตัวเองจากไพ่ใบนี้เก้าถ้วยนะครับเปิดรับพลังงานจากแสงแดดสายลมนะครับน้ำทะเลดินนะครับจากทรายแล้วก็จากแสงแดดนะครับมันจะทำให้ตัวคุณมีดินน้ำลมไฟครบทุกธาตุเลยอากาศเนี่ยทำให้เกิดอากาศบริสุทธิ์นะครับทำให้ตัวคุณรับพลังงาน energy ใหม่ๆความรู้สึกดีๆจากธรรมชาติแล้วคุณจะปล่อยวางแล้วสามารถที่จะมีการเริ่มต้นกับความรักความสัมพันธ์จากไพ่หนึ่งถ้วยได้อีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้คุณสามารถมีแนวโน้มมีทิศทางกับความรักความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ